สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการพยากรณ์ดวงรายวันคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันเกิดนะครับเป็นดวงประจำวันที่สี่กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้กับผมหมอหยุ่นไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามการกดแชร์กดไลค์หรือคำคอมเมนต์นะครับหรือโดยเฉพาะทุกๆการรับชมรับฟังนะครับก็ขอขอบพระคุณครับ การพยากรณ์ดวงนั้นเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าอาจจะไม่ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้คำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นได้เป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางให้กับท่านนะครับส่วนคำพยากรณ์ที่ออกมาไม่ดีก็ให้อยู่บนความไม่ประมาทนะครับขอบคุณครับ ดวงของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้น Six of Pentacles นะครับ The Lovers และก็ Seven of Cups นะครับ การงานของชาววันอาทิตย์วันนี้นะครับความรักความเข้าใจในการทำงานนั้นก็ทำงานอย่าง ที่เอาใจใส่กับการทำงานเป็นอย่างดีนะครับและก็มีเพื่อนร่วมงานที่ดีในการที่จะร่วมกันทำงานเพื่อให้การงานนั้นออกมาดีนะครับรู้จักในเรื่องของการปรับสมดุลที่ดีให้เกิดขึ้นในการงานวันนี้ก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะต้องเลือกกับการทำงานนะครับเพื่อให้เกิดผลที่ดี ก็ต้องใช้การพิจารณาไตร่ตรองที่ดีในการที่จะเลือกนะครับบางคนก็อาจจะมีงานที่ต้องทำไปพร้อมๆกันหลายๆงานนะครับแต่ก็สามารถที่จะทำออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องการเงินนั้นการเงินที่มีรายรับและก็รายจ่ายที่เกิดความสมดุลนะครับก็ทำให้การเงินในวันนี้มีสภาพคล่องตัวที่ดีนะครับบางคนในวันนี้ก็อาจจะมีโชคลาภก็มาให้ได้รับพอปานกลางนะครับแม้ว่าจะไม่มากมายนัก แต่ก็ได้มาให้เป็นที่พึงพอใจนะครับก็ได้มีเงินพอที่จะจัดสรรไปทำบุญให้ทานหรือว่าให้การช่วยเหลือ ต่อผู้ด้อยโอกาสได้ด้วยนะครับในเรื่องของความรักนั้น ในความรักบางคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นบางทีอาจจะถูกรักหรือถูกรักน้อยอาอาจจะถูกเลิกรักหรือว่ามีการเลิกมีการรักน้อยลงไปก็ได้นะครับบางคนก็จะมีการเลือกในการที่ จะมีรัก หรือว่า ไม่อยากจะปักใจกับใครนะครับก็มีการเลือกอยู่ บางทีก็ในวันนี้มีเรื่องของการแบ่งปันใจเกิดขึ้นได้นะครับในสัมพันธ์ความรักบางคนก็อาจจะเจอกับสถานการณ์ที่อาจจะต้องเลือกขึ้นนะครับที่อาจจะเป็นการเลือกระหว่างคนสองคนหรือเป็นการเลือกระหว่างความรักกับการทำงานนะครับหรือว่าเป็นการเลือกระหว่างความรักกับลูกหรือว่าอาจจะเป็นการเลือกในเรื่องของความรักกับความถูกต้องนะครับที่อาจจะทำให้เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ชาววันอาทิตย์นะครับ มีความสุขมีเงินใช้มีความอบอุ่นกายใจนะครับแล้วก็มีรักที่ดีนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ดวงของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับดวงประจำวันที่สี่กุมภาพันธ์นี้นะครับ Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้า The Devil และก็ The Sun นะครับ ชาววันจันทร์วันนี้นะครับการงานที่มีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับก็มีความ จัด มีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียที่ดีๆนะครับไอเดียใหม่ๆที่มีเข้ามาบางคนก็อาจจะมีการผัวพันอยู่กับการทุ่มเทอย่างเอาจริงเอาจังกับการทำงานนะครับก็ ทำให้เกิดสิ่งที่ดีๆเกิดความสำเร็จที่ดีขึ้นในการงานนะครับในเรื่องการเงินนั้นการทำงานหาเงินอย่างขมักเขม้นบางคนก็อาจจะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับการงานที่เกี่ยวกับงานสีเทาๆนะครับก็ อาจจะทำให้เงินที่ ได้มานั้นอาจจะเป็นเงินที่ไม่ค่อย ถูกต้องนักก็มีนะครับบางคนก็อาจจะได้รับเงินที่เป็นเงินโชคลาภที่เข้ามาแบบลับๆนะครับ การเงินก็มี การพัฒนาไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ คนวันจันทร์ก็อาจจะพบเจอคนที่ อาจจะ คอยตามตื้อตามจีบนะครับหรือเจอรักที่อาจจะทำให้มีความลุ่มหลงที่อาจจะ ทำให้เกิดการถอนตัวยากนะครับ แต่ความรักในวันนี้ก็อาจจะมีการพัฒนาไปสู่ในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็มีความสุขและก็ เป็นความรักที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับ ก็ขอให้ชาววันจันทร์นะครับมีความสุข มีเงินใช้มีความอบอุ่นกายใจนะครับแล้วก็มีความรักที่ดี พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ดวงของผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ ดวงประจำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ Seven of Pentacles Page of Cups เด็กถือถ้วยนะครับ แล้วก็ The Emperor ชาววันอังคารวันนี้นะครับ งานที่สร้างความก้าวหน้าแบบก้อยเป็นก้อยไปก้อยเติบโตเรื่อยๆนะครับ ที่จะสร้างผลกำไร สร้างรายได้รายรับที่ดีเกิดขึ้นนะครับ ก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ กับการงานใหม่ๆที่เกิดขึ้นหรือธุรกิจใหม่ๆที่ได้ ลงทุนใหม่ๆขึ้นนะครับ ก็มีการคิดวางแผนในการที่จะลงทุน ก็จะทำให้เกิดความมั่นคงมีความก้าวหน้าที่ดีนะครับ ในเรื่องการเงินนะครับ การเงินวันนี้ก็เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ กับงานกับสิ่งที่ได้ทุ่มเทลงไป ก็จะเห็นผลให้ได้รับนะครับ การเงินก็มีเข้ามาบางท่านนั้น อาจจะมีเงินตราจากต่างประเทศหลั่งไหลเข้ามาให้ได้รับมากมายด้วยเช่นกันนะครับ ในเรื่องของความรักนั้นก็เป็นความรักที่สดใสนะครับ ความเพียรดูแลกันและกันก็ให้มีความสุขในความรัก แม้ว่าความรักนั้นอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกมากนักนะครับ หรือความรักที่ดู เป็น ความรักระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้นะครับ หรือรักในบางคนก็ ดูจะเอาแต่ใจของตัวเองไปบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาในเรื่องของความรักแต่อย่างใดนะครับ ก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขมีเงินใช้ มีความอบอุ่นกายใจและก็มีรักที่ดีนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ดวงของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับ ดวงประจำวันที่ สี่ มกราคมกุมภาพันธ์นี้นะครับ ขออภัยนะครับ ดวงประจำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน Nine of Swords อัศวินถือดาบนะครับ Queen of Cups ราชินีถือถ้วย และก็ Ten of Pentacles สิบเหรียญนะครับ ชาววันพุธกลางวันวันนี้นะครับ ก็งานก็ยังหนักยังต้องเหนื่อยอยู่นะครับ ที่จะต้องใช้ความพยายามในการที่จะฟันฝ่ากับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับ เพื่อให้มุ่งไปสู่ ความสำเร็จความมั่งคั่งเกิดขึ้นให้กับชีวิตที่ให้มีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับ งานที่ทำอยู่กับบ้านหรืองานที่มีการดูแลหรือให้ บริการในเรื่องของที่พักที่อยู่ที่อาศัยนะครับ บางท่านนั้นก็อาจจะทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับก็มีความเจริญรุ่งเรืองมีความเติบโตได้เป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องของการเงิน การหมั่นเพียรขยันทำงานเพื่อให้เกิดสภาพคล่องตัวที่ดีทางการเงิน ก็การใช้จ่ายก็รู้จักคุณค่าในเรื่องของเงินนะครับก็พอใจกับการที่มีอยู่เป็นอยู่ มีรายได้รายรับที่เป็นที่น่าพึงพอใจได้ดีนะครับก็ทำให้ทิศทางทางการเงินนั้น ก็มุ่งสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของความรักนั้นก็ระวังในเรื่องของอารมณ์ร้อนนะครับการพูดจาบางครั้งการที่ไม่ทันยั้งคิด ก็อาจจะเป็นคำพูดที่ดูแรงๆนะครับหรือดูมีอารมณ์ในคำพูดในคำวาจานั้นนะครับก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นคิดมากหรือมีความเสียใจเกิดขึ้น ก็อาจจะเกิดอารมณ์น้อยๆได้นะครับแต่ส่วนมากก็ มีความรักที่มีความสุขที่ดีนะครับ ก็ขอให้เจ้าวันพุธกลางวันนะครับมีความสุขมีเงินใช้มีความอบอุ่นกายใจและมีรักที่ดีนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ดวงของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับดวงประจำวันที่สี่กุมภาพันธ์นี้นะครับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน Two of Pentacles The Devil และก็ The Hierophant นะครับ จากวันพุธกลางคืนนะครับวันนี้ก็ การรับมือกับสถานการณ์ของการงานนั้นก็สามารถรับกับสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีนะครับบางคนวันนี้ก็อาจจะ มีการเกี่ยวข้อง ในเรื่องของงานที่เป็นงานสีเทาๆนะครับการงานวันนี้ก็ไม่ค่อยหวือหวานักนะครับแต่การทำงานก็มีการทรงตัวอยู่ได้ดีและก็เป็นไปอย่างมั่นคงเป็นไปเรื่อยๆนะครับ ในเรื่องการเงินวันนี้ก็อาจจะต้องหมุนเงินพอสมควรนะครับชาววันพุธกลางคืนที่อาจจะต้องเอาเงินจากอีกแหล่งหนึ่งไปโปะไปเติมอีก ที่หนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดสภาพคล่องทางการเงินขึ้นที่ดีนะครับบางคนนั้นวันนี้ก็อาจจะมีโชคลาภเข้ามาแบบลับๆให้ได้รับ แต่วันนี้ก็จะเป็นผู้ที่จะใช้จ่ายเงินแบบสุรุ่ยสุร่ายสักหน่อยนะครับ ในเรื่องของความรักวันนี้ก็อาจจะได้พบเจอได้ความรักที่อาจจะ รู้สึกลุ่มหลงในความรักนะครับ ในความรักความสัมพันธ์วันนี้ก็อาจจะ บางคนบางคู่นะครับก็อาจจะมีการหวาดระแวงที่อาจจะมีความหึงหวงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้น กลัวในเรื่องของการมีรักซ้อนในเรื่องของการนอกใจกันเกิดขึ้นนะครับก็บางทีอาจจะทำให้ ความรักนั้นขาดความสุขลงไปได้บ้างนะครับ ก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนนะครับมีความสุข มีเงินใช้และก็มีความอบอุ่นกายใจมีความรักที่ดีนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ดวงของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับดวงประจำวันที่สี่กุมภาพันธ์นี้นะครับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี King of Swords ราชาถือดาบนะครับ Four of Cups สี่ถ้วย Eight of Wands แปดไม้เท้านะครับ ชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้งานนั้นก็ มีเข้ามามากมายให้ได้ทำนะครับมีการเปลี่ยนแปลงบางทีก็เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเกิดขึ้นสำหรับบางคนนะครับใครที่ไม่มีงานทำก็จะมีงานให้ได้เริ่มทำได้รับงานทำมีรายได้เข้ามานะครับ ก็การเปลี่ยนแปลงใดที่เกิดขึ้นก็เปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับบางคนนั้นก็มีงานมากงานเยอะที่เข้ามาให้ทำนั้นพร้อมๆกับปัญหาที่มีเข้ามาที่จะต้องแก้ไขต้องจัดการนะครับก็อาจจะทำให้วันนี้ชาววันพฤหัสบดีนั้นบางคนบางท่านนั้นก็อาจจะมีความรู้สึกเบื่อๆกับการทำงานเกิดขึ้นได้ในจิตใจวันนี้นะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับงานมากเงินก็เข้ามาเยอะก็ตามนะครับ แต่วันนี้ก็ จะต้องจัดระบบระเบียบในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับ ก็จะได้ไม่เกิดปัญหาในเรื่องของการหมุนเวียนเงินที่อาจจะ มีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับถ้าการจัดระบบระเบียบการใช้จ่ายเงินนั้นไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ในเรื่องของความรักความรักวันนี้ก็ จะมีปัญหาเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะทำให้ ความรักนั้นรู้สึกตึงเครียดเกิดขึ้นได้บางคนก็อาจจะรู้สึกเบื่อกับความรักความสัมพันธ์นะครับ ที่อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจนักบางคนก็อาจจะ ยุ่งอยู่กับการทำงานมากเกินไป ทำงานเยอะมากก็อาจจะ ไม่ค่อยมีเวลาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายนั้นรู้สึกเบื่อนะครับที่ไม่ค่อยได้รับเวลาในเรื่องของความรักนะครับ ก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดี มีความสุขมีเงินใช้ มีความอบอุ่นกายใจและก็มีรักที่ดีๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ดวงของผู้เกิดวันศุกร์ดวงประจำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ The Emperor King of Wands ราชาถือไม้เท้า Seven of Cups เจ็ดถ้วย ชาววันศุกร์วันนี้นะครับ การอ่านก็มีความมั่นคงมีความราบรื่นด้วยดีนะครับ ผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี จะมีงานสำคัญสำคัญที่ได้รับการมอบหมายให้ได้ทำนะครับ ก็ให้รับผิดชอบในเรื่องของการงานที่ดี ก็จะทำให้มีความก้าวหน้าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ บางคนก็อาจจะมีงานใหม่ๆที่ เข้ามาให้ชาววันศุกร์นั้นต้องเลือกทำต้องตัดสินใจ ว่าจะเลือกทำงานไหนนะครับ ในเรื่องของการเงินชาววันศุกร์นั้นเงินจากการทำงานมีเข้ามาให้ได้รับบางคนนั้นก็อาจจะมีเงินจากต่างประเทศหลั่งไหลเข้ามาให้ได้รับเป็นที่พอใจด้วยนะครับแต่การใช้จ่ายในวันนี้ของชาววันศุกร์ก็มีหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้อยากซื้อก็อาจจะมีการใช้จ่ายเงินออกไป กับการซื้อของมากสักหน่อยในวันนี้นะครับ ในเรื่องของความรักของชาววันศุกร์นะครับบางคนก็ ที่เอาเวลามากกับการทำงานก็ระวังในเรื่องของการ ปัจจัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับการจัดสรรเวลา ให้กับความรักความสัมพันธ์ให้เหมาะสมนั้น ก็เพื่อความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับก็ให้มีความสุขในความรักนะครับ ก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขมีเงินใช้มีความอบอุ่นกายใจและก็มีรักที่ดีๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ดวงของท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับดวงประจำวันที่สี่กุมภาพันธ์นี้นะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์ Justice Six of Cups หกถ้วย และก็ Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญนะครับ ชาววันเสาร์วันนี้ ในเรื่องของการงานนั้น การงานของชาววันเสาร์วันนี้ก็จะมีการ ต้องทำทั้งงานเก่าที่จะต้องสะสางนะครับและก็งานใหม่ที่มีเข้ามาให้ได้เริ่มต้น ก็เป็นงานที่ดีมีความถูกต้องเหมาะสมนะครับก็เกิดขึ้นเหมาะสมกับเวลาในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานเก่าหรืองานใหม่ก็ตามนะครับบางคนนั้นงานเก่าก็ยังสะสางไม่เสร็จงานใหม่ก็ถูกมอบเข้ามาให้ได้ทำให้มีเพิ่มขึ้นนะครับก็จะทำให้เป็นไป ด้วยเหมาะสมทั้งสองอย่างนะครับก็สามารถที่จะจัดการ กับงานเก่าและงานใหม่ให้เกิดความสมดุลเกิดขึ้นเป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องการเงินนั้นโอกาสของเส้นทางทางการเงินใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับในการที่จะมีรายได้รายรับก็ทำให้มีเกิดขึ้นหลายๆรูปแบบที่จะทำให้ชาววันเสาร์นั้นมีโอกาสได้รับนะครับบางคน ที่ถูกหยิบยืมเงินไปนะครับที่คิดว่าไม่มีโอกาสจะได้คืนก็บางทีอาจจะมีการนำเงินที่ถูกหยิบยืมนั้น อาจนำกลับมาส่งคืนให้ก็ได้นะครับ และก็ในวันนี้ชาววันเสาร์บางท่านนะครับก็มีโอกาสในการที่จะได้รับโชครับลาภก้อนใหญ่ๆที่มีเข้ามาให้ได้รับเป็นที่พึงพอใจนะครับ ในเรื่องความรักวันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะครับแม้ว่าจะรู้สึกรักจริงอยู่ในหัวใจก็ตาม บางคนนั้นก็อาจจะได้พบรักโดยบังเอิญเกิดขึ้นนะครับบางคนก็อาจจะได้พบเพื่อนเก่าๆนะครับที่ได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาจากความเป็นเพื่อนนั้นให้มาเป็นแฟนก็ได้นะครับบางคนก็อาจจะเจอรักเก่าที่เคยห่างเหินกันไป ที่อาจจะกลับมาเจอกันใหม่และก็อาจจะทำให้รักเก่าๆนั้นกรุกรุ่นขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอให้เจ้าวันเสาร์ มีความสุขนะครับมีเงินใช้มีความอบอุ่นกายใจและก็มีรักที่ดีๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ